คิดว่าไงกับหุ่นผู้หญิงนาฬิกาทราย ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าผู้หญิงที่มีหุ่นเนี่ยคือรู้สึกว่า perfect มากเลยนะ เพราะว่ามีเอวที่ชัดเจน หน้าอกก็มีสะโพกก็มี ส่วนตัวเราคิดว่าน่าจะเป็นแบบคนที่ออกกำลังกายอะแต่ก็จะมีเรื่องห้ามอยู่เหมือนกันนะว่าแบบใส่แบบไหนไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย อย่างถ้าจะเป็นพวกกางเกงกระโปรงทุกอย่างเลยค่ะสั้นขายาว กางเกงยีน ถ้าใส่เป็นเอวต่ำก็จะไม่เหมาะอีก คนหุ่นเนี้ยใส่ skinny สวยเลยอะถ้าเป็นแจ็คเก็ตนะ ห้ามเป็นทรงตรง แล้วก็ห้ามเป็นทรง oversize จะดี ถ้าจะใส่โค้ทเนี่ย ห้ามมี detail เป็นพวกระบาย เดรสที่ไม่แนะนำสำหรับสาวหุ่นนี้ก็คือเดรสที่เป็นระบาย เปิดไหล่ที่กว้างเกินไป เดรสปิดคอก็ไม่แนะนำแต่คนหุ่นเนี้ยใส่เดรสรัดรูปสวยนะ แล้วก็แขนเสื้อที่เปิดหัวไหล่ แล้วแขนก็เป็นระบายออกมาอย่างเงี้ย มีตัวอย่างรูปให้ดู สาวๆดูว่ามันจะไม่ balance กันเลยนะเนี่ยดูรูปนี้แม้ว่าแขนมันจะบานออก แต่สะโพกเราเล็กมันเลยดูแบบไม่ค่อยสมส่วนไม่ balance กันใช่ปะเสื้อที่เป็นแขนกว้างๆอ่ะเขาก็ไม่แนะนำคอเสื้อที่ไม่แนะนำก็คือคอเสื้อที่มีโบผูกข้างบน หรือว่าคอเสื้อที่กว้างเกินไปเนาะก็จะไม่แนะนำมันจะทำให้ดูเห็นข้างบนชัดเกินไป ถ้าอยากใส่ jumpsuit jumpsuit ก็คือห้ามมีระบายแค่นั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างรูปกันเยอะๆ ใครหุ่นเนี้ยเราชอบสไตล์ไหนชอบแต่งตัวสไตล์ไหนก็เอาไป match แต่ส่วนตัวคิดว่าหุ่นเนี้ยใส่อะไรก็สวยดูไว้เป็นตัวอย่างในการเลือกแล้วกันเผื่อจะได้เลือกได้ง่ายขึ้นเพราะเบื่อในการแบบแต่งตัวแล้วอย่างเงี้ยเอาเป็นตัวอย่างเป็นไอเดียในการ match